โอ้ย ประทับใจจนเจ็บมามาฝัน เสียมทองพิทยาคม จะมาสอนง่ายสอนมวล เด็กหน่อยจะได้จะแบบแบบ น่ารัก น่าชื่นชมอ่ะเธอ
อิหยังก็เฮ็ดบ่ติ
เออ มันเป็นอะไรที่แบบ
ประทับใจ
ประทับใจ เสียมทองค่ะพี่น้องค่ะอยากให้ไปเห็น คุณครูเขาเจ้ามาสอนนักเรียนได้ดีเอากระดอกกระเดือแท้แม้แบบ ว่านอนสอนง่าย ไม่มีแหลมบอกนอก ระบบที่เราสอนเลยอ่ะ ทุกคนแบบ อยู่ในรูปแบบกระบวนการเรียนการสอนของเราแบบได้ได้ได้ดีมาก
อืม
แล้วเป็นโรงเรียนอีกหนึ่งโรงเรียนที่สามารถจัดการกับโทรศัพท์รายบุคคลได้ดีมาก
อืม
เด็กทุกคนไม่ได้ประกาศบอกนะคะ ว่าต้องเอาโทรศัพท์มาวางไว้ตรงนี้ตอนเรียนอะไรนู่นนี่นั่นน่ะ เขาเขาเอาโทรศัพท์อะไปวางไว้ในโซนที่จะต้องเอาโทรศัพท์ไปรวมตัวไว้ เวลาจะเรียนน่ะ เวลาพักเบรกเขาไปเอามาเล่น แล้วเวลาเรียนน่ะ เขาก็เอาไปขึ้นโต๊ะหม่องวางโทรศัพท์น่ะ คือทุกคนมีโทรศัพท์ แต่ว่าระหว่างการอบรมอ่ะ คุณครูไม่ได้ประกาศไม่ได้อะไรเลย คือเราไม่เห็นเลยว่ามีการประกาศเอาโทรศัพท์ไป ไปวางไว้ในในในจุดที่แบบรวมโทรศัพท์นักเรียนไว้อะไรเงี้ย แต่ทุกคนเดินไปตรงนั้นแล้วเอาโทรศัพท์ไปวางไว้เองอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยชื่นชื่นชื่นชอบ ชื่นชอบ ชื่นชม ชื่นชม ชอบ โรงเรียนขยายโอกาสบางโรงเรียนไม่สามารถจัดการเรื่องนี้ได้นะ เป็นจะวางสั่นบ่กล้าต่อยได้หน่อยย่านได้หน่อยเครียด
ยังบ่มียอด
แล้วก็ย่านได้หน่อยบ่ไปเรียนได้หน่อยบ่ไปเรียนแล้วก็ย่านบ่บ่มียอดจังซี่แหม แต่เสียมทองสุดยอดเลยอ่ะ คือ จัดการกับเรื่องโทรศัพท์รายรายรายบุคคลได้จนกลายเป็นอัตโนมัติของเด็ก โดยกลายเป็นลักษณะนิสัยของเด็กไปว่า เออ โทรศัพท์มันไม่ใช่อะไร หรือมันไม่ใช่อวัยวะของชีวิตอ่ะ มันสามารถวางได้อะไรเงี้ย เวลาเรียนอะไรเงี้ย แล้วมันทำให้การเรียนการสอนของวิทยากรเนี่ย มันง่ายขึ้น เพราะว่าเด็กโฟกัสอยู่อยู่ที่เรา มันก็เลยกลายเป็นว่าเราสอนง่ายกราบขอบพระคุณครับ ท่านผู้อำนวยการกราบขอบพระคุณท่านรองครับกราบขอบพระคุณแม่เอื้องครับ ที่ให้โอกาสคุณนกเอี้ยงนะครับ แล้วก็ครูเมฆได้ไป ได้ได้ไปสัมผัสถึงความน่ารักของน้องๆโรงเรียนเสียมทอง แล้วก็ พ่อครูแม่ครูนะครับ ก็ดูแลดีต้อนรับดีมาก ๆ เลยกราบขอบพระคุณครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าครูนกเอี้ยงกับครูเมฆจะได้ มีโอกาสได้ไปพบเจอกับน้องๆอีกนะครับกราบขอบพระคุณครับ